ความคืบหน้ากรณีที่มีคุณครูเขาโพสต์คุกคามทางเพศ เป็นคุณครูโรงเรียนดังย่านลาดพร้าวนะครับคุณผู้ชม
เยาวชนหญิงอายุ 21 ปีค่ะ
กรณีที่โลกออนไลน์
ก็แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการสวมชุดนักเรียนแล้วก็ชูป้ายระบุข้อความว่าถูกครูกระทำอนาจารในโรงเรียนค่ะ
คงเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับใครใกล้ตัวเป็นประเด็นที่เชื่อมโยงกับเรื่องของการคุกคามทางเพศนะครับเมื่อวานนี้เราก็นำเสนอลักษณะคล้ายๆกันก็คือการกระทำความรุนแรงในครอบครัว
ค่ะ
แต่คราวนี้เรื่องของประเด็น
ไอ้พวกมึงคนนี้แม่งยังแจ่มเลยว่ะ กูบอกคำเดียวแม่งเสร็จกูแน่ กูให้เวลาไม่เกิน2 วัน แถมกูก็ทักไปหาเขาแล้วด้วย
มึงทักหาเขาแบบนั้นทำไมวะ แถมมาพูดกับเขาแบบนั้นอีก มันเป็นการคุกคามทางเพศมึงรู้ไหม แบบนี้ผู้หญิงเขาก็เสียหายสิ
ก็มันทำได้จริงอะกูก็ทำแบบนี้แล้วตั้งหลายคน
แล้วแต่มึงเหอะกูไม่คุยกับมึงแล้ว
อะไรของเขา
ไม่รู้เหมือนกัน
พูดแค่นี้เอง
จริงไหม เออ
เออ
แบบนี้เราก็ทำแล้ว
อืม
ที่ไหนอะ แกมาแล้วเหรอ เรื่องที่จะเล่าให้ฟังเมื่อคืนน่ะเรื่องอะไรเล่ามา
คือแกเรื่องมันเป็นแบบนี้เว้ย
ใครวะ
เฮ้ยแกแบบนี้มันยอมไม่ได้นะ มันคือการคุกคามทางเพศ มันได้โทรมาอีกปะ ถ้าโทรมานะ มันต้องเจอฉัน
ป้าฉันว่าเราไปแจ้งความกันแบบนี้มันไม่ได้แล้ว
ใช่ ยอมได้ไงปะ
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะจ๊ะ เมษาใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
มานั่งด้วยนะ คือคนที่ทักเธอไปอ่ะคือเพื่อนเราเอง เธออยากแจ้งความไหม เรามีหลักฐานนะ
ขอบคุณนะไปแจ้งความเป็นเพื่อนเราได้ไหม
ได้